สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์เนาะที่ 9 เมษายน 2566 ครับ วันนี้ก็มาเที่ยวสวนคุณลุงกิติเนาะมาอัปเดตซะหน่อย เพราะว่าวันที่ 24 นี้วันที่ 24 เมษายนนี้จะครบ 1 ปีหลังการเสียบข้างเนาะแล้วก็ตัดยอดไป ครับ ตอนนี้ ก็พามาชม โซนของหมอนทองเนาะ หมอนทองครับ ซึ่งเป็นโซนที่อยู่ข้างล่าง ข้างบนนู้นก็จะเป็นพวกมูซันคิงเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมอนทอง ครับหลังจากเสียบข้าง ไป 1 ปีครับ ก็จะครบ 1 ปีเนาะ ก็มาดูลำต้นกัน ครับลำต้นก็เท่ากับแขนนะ เท่ากับแขนแล้ว ไอ้รอยที่ทำการเสียบข้าง ก็สะดือมันหลุดแล้วนะครับ บางต้นก็ยังไม่หลุด ความสูงของมันก็ตอนนี้ก็อยู่ราวๆสัก2 เมตรครึ่งถึงเกือบ3 เมตรแล้วครับ กิ่งมันก็ใหญ่เนาะ เนี่ยครับ ลมก็แรงครับ ลมแรงเนาะเนื่องจากตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งครับ ติดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงเนาะพื้นที่ของเขาจะว่างแล้วก็เจ้าของที่ดินในส่วนของตรงนี้ก็ ยังไม่มีการทำอะไรครับ เนื่องจากเขาจะมีโครงการในการ ทำบ้านจัดสรรครับ ซึ่งข้างบนนู้นจะติดถนนนะติดถนนหลวงชนบทครับ มีพื้นที่ก็ 30 กว่าไร่เนาะโครงการเขาจะทำเป็นบ้านจัดสรรครับ แล้วก็ตรงนี้ทีหลังก็จะโล่งเนาะถ้ามีการก่อสร้างบ้านขึ้นมาก็จะโล่ง แล้วก็มันจะเป็นแรงปะทะของลมเลยครับ ในส่วนของทุเรียนเนาะ ก็พามาเดินดูอัปเดตไปในตัวครับ เพราะว่าไม่ได้เข้ามานาน ส่วนของทางนู้นเนาะทางนู้นจะมีอยู่อีกประมาณ2 ไร่ครับ ข้างหลังนู้น ผมยังไม่เคยเข้าไปทำวิดีโอเลยครับ เนื่องจากมันต้องเดินเลาะริมคลองไปนะ เดินเลาะริมคลองไป เนี่ยครับเพื่อนๆเขาจะขุดคูเนาะแล้วก็ทำเป็นลูกฟูกขึ้นมา2 แถวครับ ได้2 แถว การเจริญเติบโตก็ถือว่าเร็วมากครับ ก็จะ1 ปีเนาะสูงก็2 เมตรกว่าเกือบ3 เมตรครับ การใส่ปุ๋ย คุณลุงกิติเขาใส่ตามรอบครับรอบเดือนเนาะ ไม่ได้ใส่ตามรอบใบครับหรือใส่ตามรอบเดือน1 เดือนก็ใส่1 ครั้งเนาะทุกต้นเดือนครับ นะครับโซนท้ายๆ ก็ต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่แล้วก็สูงด้วยเนาะ ก็1 ปีแล้วคาดว่า 3 ปีนะสวนนี้น่าจะ3 ปีครับก็น่าจะให้ผลผลิตแล้วครับ ซึ่งสวนอาจารย์ผมก็ประมาณ3 ปีกว่าๆเนาะ3 ปีกว่าๆก็ให้ผลผลิตแล้วครับ ก็ดูในระยะไกลนะมันก็เป็นแถวไปแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะเป็นแถวเป็นแนวไปเป็นทรงพุ่มที่ใหญ่ขึ้นครับ ใหญ่ขึ้นแล้วก็เริ่มจะดูแล้วสวยงามเนาะ เดี๋ยวคาดว่าอายุ 2-3 ปี ก็น่าจะเป็นทรงพุ่มที่ใหญ่แล้วก็ดูแล้วสวยงามครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นทองลาบูเนาะเผื่อเพื่อนๆที่ติดตาม ได้อัปเดตไปในตัวครับว่าความเจริญเติบโตมัน การเจริญเติบโตมัน พัฒนาการไปอย่างไรครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะ ครับ ขึ้นมาโซนข้างบนนี้เนาะก็เป็น ทุเรียนพันธุ์ ต่างๆครับ เป็นเบญจพรรณเนาะแล้วก็ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีพันธุ์อะไรบ้างครับคุณลุงกิติแก ทำหลายสายพันธุ์ครับ เนื่องจากเป็นความชอบส่วนตัวนะ แล้วก็ทองลาบูต้นนี้เป็นทองลาบูครับ โดนลมปะทะเนาะใบก็จะหายไปหน่อยนึง ส่วนต้นนี้ ก็เป็นต้นแรกเนาะที่ขยายพันธุ์มาจากต้นแม่มันต้นแม่มันอยู่นี่ครับ ทองลาบูก็อายุ1 ปี 1 ปีของมันความสูงก็น่าจะราวๆ2 เมตรครึ่ง3 เมตรแล้วครับ ครับ ก็เป็นป้ายบอกเนาะปลูกเมื่อวันที่เท่าไหร่ ปลูกเมื่อวันที่เท่าไหร่เสียบข้างวันที่เท่าไหร่แล้วก็ตัดต้นไปวันที่เท่าไหร่ ส่วนข้างบนนี้ ก็เป็นโซนของ มูซันคิงครับมูซันคิง พาไปดูใกล้ๆกันหน่อยครับ ก็เดินเหนื่อยเนาะเดินจากข้างล่างสุดนู่นครับเมื่อกี้เดินไปสุดนู่นเลยครับ มูซันคิงก็ต้นใหญ่ใช้ได้ครับเพียงแต่ทรงพุ่มมันจะไม่ขึ้นบนเนาะมันจะขยายออกข้าง ทรงพุ่มมันจะขยายออกข้างครับ นะครับทรงพุ่มจะสวย คุณลุงกิติแกมีผู้ช่วยครับคือ บังครับคือบังเนาะบังเป็นคนตัดยางเนาะแล้วก็เวลาช่วงเช้าเขาจะมาช่วยดูแลสวนก่อนครับมาดูแลสวน ซึ่งบังก็เก่งนะครับเขา เริ่มต้นจากการที่ไม่มีความรู้เลยครับก็มาศึกษาด้วยกันครับ ศึกษาด้วยกันแล้วก็ทำสวนทุเรียน เป็นสวนแรกเนาะที่เขาทำเองครับ ก็มีอะไรเราก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์เนาะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเขาถือว่าเขาทำสวนได้สวยมากครับประกอบกับการมีทุนเนาะ มีทุนที่ คุณลุงกิติ ได้ทำสวนครับ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ